บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ที่ข้าพเจ้า นายอติเทพ ภูครองนาค เฟซบุ๊กอติเทพ รหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato นันติกีปัจจคาถาภาสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปิ มาละภารวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสัมมัญเชยะเอวมิวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตระหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัต ถังสุเอกมันตังอิตาโคเอกาภควตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิ มหาสมโยภวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราทิสังคันติอัตโคภวาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิ อัตระภิกขโว จมาทะหังสุจิตตังอนัตตโนอุชุกมังคังสุสารติวานิตานิคะหิตวะอิทิรายินะขิตานิปฏิตติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเสตวาคีลังจิตวาปริคังอิทคีลังโอหจมิชา จารันติสุทาวิมาลาจุจักขุมาตาสุทันตาสุสุนคาติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยกิติพุตังสารนังคตาเสนเตนะคสมิน ติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโคภควาภิกขุอมมเตสิเยปุญญนะภิกเวทัสสุกโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาหุนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกเวอเหสุงอตินมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปริมาเยวะเทวตาสนิปริตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอตานัตถมานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติ เสยธาปิไมหังเอตระหิอายิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเตทิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาภาพิสามิติ เอบันวรันติโขเตภิกขุภควันโตปัจจสุสุภควาเอเตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถากุมภาตติสิทธิสาเจสิตาสิริขพลังปหิตตาสมาหิตาพุทโธสิหาวริสัญญมาลุมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามาวิลาพิญโยปัจจเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันเตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวะพุทธศาสนานังเตสัมปตุระหุญานังอมนุสานมัสสนังอปเกตะสมัตถคุง สหัสสังอัตสตริง กตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัสสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพชาอหุงตั้งจัสพังอภิญญายาววิขิตวานันจักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโบหังกิติยิสามิคิราหิอนุโบปโส ตัจจสหัสสาวยคากุมภากปิแล้วทวาอิทิมันโตชิติมันโตวานะวันโตเอสเสโนโมรมานาอภิกามงภิกุนังสุปิติงวานัง ตัจจหัสสาหิมาวตายขานันนันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานะวันโตเอสเสโนโมรมานาอภิกามงภิกุนังสุปิติงวานัง สาตาคิราติสหัสสายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตสุรสัสสาสายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง วิสามิตาปัจจสตายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคิโกเวปุลสวิเนสนังพิญโยนังสัตตสาสังอาสานังปฏิรูปาสติกุมพิโรราชคิโกโสภคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะโมทวารามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรูโหตปสาจติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะโมทมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูโหตปสาจตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะโวอิทัมมานามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตารัญจติสังราชากุวิโรตปสาจติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะโวอิทัมมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมัติสังทัสสะระโททักขิเนนะวิรูปโขปัจฉิเมนะวิรูป โขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัสสลมานาอัตังสุปนิกปิโรทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัชนิกาสถามายากุเทนตุเป็นเหตุวิทุจจวิทุตโตสาจันทโนกาลวัสเสโตจกินุทันทุนิสันทุจาปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาลจีติสาเสโนจักันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพโรสิยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราชปิโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาพาทาคาวิสาลาสหตัญจกากมลสตระอาคูปายคาสายาติปิ ยมนาสตารถาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวโนมหานาโคสุภคาสมิติวนังเยนะเกสาสาหรันติ ทิพาทิชาจักขุวิสุเตจักขุวิหายสาเตวนาปจปตาจิตราสุปันตาอิติเตสนามังอภยันตาเตนะขณะนามาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ จันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสารนมังคสุพุตังชิตาวชิระหัตเทนะสมุตังอสุราสิตาภะ ตะโรวสวัสเสติอิทัมโตยสเสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราวานะเปกสาเวปัจจติสุจติจะปหานาโพนโมจีสหะ จันจาปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวานิปลิงเสนังราหุมัทธภวาโคมุงสัมมโยธานิปรันติภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวปฐวีจะเตชวโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวา ทุโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายุกาจะอาคุเทวายะสเสโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชิตบันโตวันมันโตไฮโย โมทมานะ อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เอนทุญาเทวาสาลีจะสมาจาทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามคูปุระหิตาจุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระหิตานักขิตานิปุระขิตวาอาคูมันทวราหกาวสนังวสวสิโถสักกุปะคปุนิทโต เตเตทัสถากายาสเพนันนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสภูเทวาชลมักเสคาเลวะกติกาจจุโลชาจะอุมาบุพานิบาสิโน วรุณาสหธรรมจะจาตะอนิจกาสุเลยยจิลาอาคูอาคูอาสวานิสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา <coughs> นามหาสมนามนุสสามนุสุตมา อา ตาคิปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคมหาปะระคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันนัตตวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสห โอทาตะไคหาปะมุขะอาคูเทวาวิจักนาตถามัตตหรัคชามิสกาจยสัสสิโนทานิยังอาคาบุชโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนันนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ขิมิยาทุสิตายามากันทกาจยสัสสิโน ลัมพิตกาลมัสสิถาจติมานาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนันนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเพนันนัตตวนิโนอิทิมันนามันวะเยนะอาคันจุงเยจินเยทิสาสห พระพุทธจามะคีลังอุตินามังนมัสสาวรัง ทักขิโมคังตรังนาคังจังควะอจิตาดิสังสุภามาตาปรมโตจัปุตตะอิทิมันโตสหสนังกุมมาโร ติโสจะโสปะคาสมิติวนัง ทาสภามโลกานังมหาปัมพัติปิติตติปปโนยุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโสทัสเสตะอิสราอาคูปเจกวัสติโนเตสัจจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต ติจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเคปราเสนะอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถาคันตถาปนัสสะราคินะปะทะมุตโภสมันตาปตุวาริตะมะโวยิตาโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหเสนังอภิสยิปานินาตาลมหัจจะสวังกตวานเพระวัง อาภุสโกเมโคธานะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุวัฏันติ จังกุโทอัสยังวเส ปัญจสัมพังอภิญญายาววิกิตวานจักกุมาตโตอมิติสทาสาวเกสัสเนเต อนาเสนาอภิกันตาเตวิชานาทาภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุง นิสังโลมัมปิอัญจยุงสัพเพวิชาตังคามาปยติจายะสัสเสโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิตาเยตถาโคภควาปยักวิภิกขุอามันติสิเทวเมภิกขเวอันตาปปิจิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกาสุขันกายิโนโคหิโนขโมโปสุชนิโกอนันติโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตสันกานิโนโคทุโข อนันติโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุปอุปธรรมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะริโยทังคิโกมะโคสยติ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรยัมปิทุกขังสังกปริเทวทุกขังโนสุปายาสาปิทุกขะอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขยปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะลามันติตัมปิ ทุกขังสังเกเตนะปยุปทานขันธา ทุกขะอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง นายังตัณหาปโนภวิวานันทิรัสตตลา พินันทิเสติตังกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิตังโคปนะ ภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหาอเสสาวิราคิโรโตจาโคปตินัสสโค มุติอนาลโยอิตังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโย อตาคิโกมะโคเสยทิตังสมาธิติสมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปะตัง ทุกขังอริยสัจจังปริญเยนันติเมภิกขเวบุพเพอนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว บุพเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปะตัง ทุกขนิโรโธและสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปะตังทุกขนิโรโธและสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาและสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปะตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาและสัจจังภาเวตปันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปะตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาและสัจจันติเม จังภาวะเตติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเตสุเอวันติปริวตังทวัฏสากาลังยะถา ภูตังญาณนัสสนังสุวิสุตังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเว ตเทวเกโลเกสมาลเกสัสสะ มาระเกสัสสะพามนิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจญญาสิง อโตจักโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวัฏสากาลังยะถาภูตังญาณนัสสนังสุวิตังอโหสิอัตหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสัสสะพามเกสัสสะพามนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจญญาสิง ญาตัญจะปะนะเมทัสสนังอุตปาติอุกปามีภมุติอายันสมติมาชาตินันทิฐานิอุปามะโหติอิเทมโพจะภควาอัตตมะภควาคียาภิกขุภควติโพภาสิตังอภินันตุอภัสสมิงปนะเวยกานัสสมิงพ ยามานีอายสมันโตโกตัญญสัพวิธรรมรังมิตธรรมะจักขุงอุตปาทิยังกินจิสมุทัธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจากภควตาธรรมจักเกกุมภาเทวสัทธมนุสาวิสุงเอตัมภควาภาลานิเสียงอิสิปตนิมิจายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยัง สัมมเนนวาพมเนนวามาเนนวา พมนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติกุมภานังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวสัทธมุสาวิสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวสัทธมุสาวิสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมมาร ตุสิตาเทวสัทธมุสาวิสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมมานรตีเทวสัทธมุสาวิสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัตตังสุตวา ปรินิมมิตสวัตตีเทวสัทธมุสาวิสุงปรินิมมิตสวัตตีนังเทวานังสัตตังสุตวา ปัมมกายิกาเทวสัทธมุสาวิสุงปัมมกายิกานังเทวานังสัตตังสุตวา เอตัมภควาปาลานิสยังอิสิปนิมิกายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนวาปัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะหุเทนะ วะปมโลกัสโตอปปะคันจิอัญญาจะทัสหสีโลกธาสุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมภวิธิอปมาณโวจะโอลาโลอุปาโสโลกีปาตุโลโหสิ อติกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอายาสิวันตะโพโกทัญญติอิติอิหังอายสมันโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตตวานามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ <coughs> อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสโกโอปานิยโกปัจจตังเวทิตโพปิญญหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสาม <coughs> พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจังสพังรสังเยวิงสุนราสภาตทังกราทโยพุทธอธิวิสตินายกาสเพปฏิตาเมหังมาตะเกเตมุนิสราสิเสปฏิทิโตเมหัง พุทโธธัมโมทวิโรสเนสังโฆปฏิโตเมหังอุริสปะคุณากโรหาทเยเมอนุรุโตสาริปุตโตเจทักขิเนโกทันโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหังอาภาสุงอนันทลาหุลา อาสปุจมหานาโวอาภาสุวัสโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปปังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสปิโตปุริปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตติวาทโก สุเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุมาโลจะอา ปาลีนันทสิวลีเทลาจะอิมิชาตานันทิยเทเลกามามะสิเสสะติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสตามหาเทราชิตาวโนชิโตรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาตระนังปุระโตอาสีทักขินีเมตสุตตกังทัชคังปัจจโตอาสีวามีอังคุลิมาละกังทักขโนปริมันโตจะอาตานันติยสุตตกัง อากาสีธนยังอาสีเสสาปกาลิสันติตาชินานา นาวรสัญญุตาสกปตาละลังกตาวาตาปิตาติสัญจตาปหิจตาปปัตถวาอิเสสาวิเนยังยันตุอนันตชิเตนะเทสสาวสโตเตสุกิเจนะตตาปัจพุทปัจจสเลชินะปัจจรมัจฉิมหิมหาลันตังมหิตะเลปทาปะเลนตุมังสัพเพ เมมหาปุตติสาสภาอิทิวมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิราธิสังโฆสังขานุภาเวนะชิรันตรายโยสัทธัมมา นุภาวปาลิโตจรามิชินาปัจจเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังคีมิคลังอุทิตโครัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันติสสาภุติเตชยมังคลานิ มาราติลิงกัมปิยุทธิสสัพพรติงโคนัมปนาวมะคะมักตะหาทยขัง ทันติสุทันมวิทนาชิตวามุนินโทตันติสสาภุติเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขชวลังอติมาตภูตังทาวกิจักกัมมัจจนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันติสสาภุติเตชยมังคลานิ อุกิตขะธรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยปัสสติสังคุลิมาลวันตัง อิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพันตุเตชะมังคลานิ จตวานักตมุตวังเอวะคปินิยจินจายทุวจานังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพันตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมัติสัจวาทะเกตงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปิชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุเตชะมังคลานิ นันโทปนันทิพุชคังวิพุทังมหิทิง ปุเตนะเทระพุชเกนะตังปยันโต อิตูปสิกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุเตชะมังคลานิ ทุกขาดีทิพุชเกนะสุทัตถะถังปัมมังวิสุทธิชุติมิติปกาทิยานัง ญาณาคเทมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุชยมังคลอัตถาขายโย วาจโนทินักทิเนสลเตมพันดีหิตวาวเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานีนังปุริตวปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชะมังคลัง ยยันโตโพธิยามูเลสักยายังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิยโยโหหิชยตุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิสิกิสภพุทธานังอคปโตปโมสติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังสุหิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยัตติตังสุภัมมจาริสุปทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปะ ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเตปทักขินีภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเต สิบห้า ปิเตทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธรรมาเนนะภวันตุภูชิตาโสติงกโรเทตมหามันทะเลเทราจะมจานาวกาภิกขโวสามิกาธนปฏิอุปัสสกาคามาจเทสามิสกาจะอิสราสปานภูตาสุหิตาภวันตุเตสลาพุทธายิปิจะอัมภวาสังเสชาตาอัตโวปปาติกานิญาณิกังธรรมวรังเป็นเจเต เตสเพปิทุกขสากรุนตุสังขยังจตุจิรังจตังธัมโมธัมมัสสราจะบุคลาสังโฆโหตุสมโคอัตยะจะหิตยาจะ อัมเหระคันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนตุติสัมภาเรนะมาธัมเมอรยปวัติเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนี ธัมมาสารังปวิชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายาสตานังสมิติงเมตุเมทนิงมาตาปิตาตะอัจฉรชังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมจราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิปยาโสกปตาจนิสกาหุตุสเปปิปานิโนอิตาวตจามิหิสัมปตังมุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังละคันตุสัพพทาภวานิตาวิปัสโหตุขจันตุเทวตาคาตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน และอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญพระหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนาญาณกรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวของทุกท่าน